สวัสดีค่ะ เรามาตามต่อกันนะคะ อันนี้คือคลิปสุดท้ายนะลูกนะ สุดท้ายเลยนะคะ สุดท้ายสำหรับรอบนี้นะคะ ใจเย็นๆนิดนึงแต่ถ้าพูดถึงนะ วางตรงไหนสิวน้องออกตรงนั้นเลยลูก อืม
คนถ่ายยังง่วงเลยคนดูต้องง่วงแน่เลย
อืม
อืม
อืม คนกดนี่ปวดข้อแย่แล้วค่ะลูก อืม แต่ว่าเราไม่หยุดค่ะ ถ้าน้องใจสู้เราก็สู้ตามน้องค่ะลูก อืม มันไม่ได้กดได้ง่ายๆนะลูก มันต้องหา
อืมต้องรู้ step ใช่ไหม
ทิศทาง ใช่ค่ะแม่
แต่กดเหมือนกดง่ายนะ
อืม คน คนดูก็จะบอกประมาณนั้นค่ะ
อืม
แต่คือถ้ามาเป็นเราจะรู้ว่ามัน
ต้องเก่งต้อง
ใช่ มันต้องรู้ทิศก่อน
อืมต้องมืออาชีพกดแล้วไม่ผิวไม่ช้ำเนี่ยสวย
อืม เนี่ยเราวาง เรา เราต้องวางให้แบบ
อืม
เวลากดถ้ากดไม่ดีกดไม่สวยหนูก็ไม่อยากอันนี้เหมือนกันค่ะแม่ เพราะว่าน้องจะเกรง หัวมันใหญ่ค่ะลูก เพราะว่าทิศทางของเขาชนกันมากเลยอะที่พี่กุ้งสับห่างไกลๆนี่ไม่ใช่อะไรนะลูก พี่กุ้งอยากให้น้องเพลาความเจ็บลงจะได้ไม่จี้ที่เดียว คอเราก็กดให้นะลูก แต่ถ้าที่หลังกับต้นแขนพี่กุ้งไม่ได้ทำการกดนะลูกนะ ลูกค้าหลายหลายคนสอบถามมา เพราะว่ามันกดแล้วมันไม่ค่อยออกอะลูก มันเป็นแบบกลุ่มผิวหนังไปเลย ถ้าไม่ มันไม่ใช่แบบกลุ่มสิวอุดตันนะลูก เจ็บเหรอลูก ไหวอยู่ไหม ได้อยู่ไหม
เจ็บแล้ว
เอา เอาไหม หรือว่าพอก่อน
ตาย
ได้อยู่นะ อ่ะ หนู หนูได้นะลูก อืม งั้นเอาเฉพาะปูดๆใหญ่ๆแล้วกัน นางน่ารัก อ่ะอีกนิดนึงอ่ะ ไหนเมื่อน้องก็อยากเอาพี่ก็ไป ไม่ต้องเกร็งนะลูก ถ้าถ้าหนูเกร็งมันมันจะไม่ได้ลูกนิดเดียว อ่าเนี่ย
ใจโล่ง
ใช่ลูกหายใจโล่งๆเออ
ๆลึก
สบายสบายคลายๆลูกอ่าถ้าคลายๆเวลาพี่กุ้งวางไม้ปุ๊บมันจะออกได้สวยเลยลูก แต่ถ้าเวลาที่เราเกร็งปุ๊บนะคะลูกมันจะยิ่งลงน้ำหนักมือยิ่งกด
ตายตอนจบ
กำลังใจเก่งที่สุดแล้วแม่
ๆเก่งแล้ว กดเยอะ
หนูยังไม่เคยคิดว่าคือได้ขนาดนี้เลยอะ เท่าที่กดมายังไม่เคยคิดว่าคือกดได้มากขนาดนี้น้องนี่คือ ที่สุดที่เคยกดมาเลยค่ะว่าคือกดได้เยอะนะคะ น้องเก่งมากๆอืม น้องอยากหายพี่ก็อยากช่วยลูก เพราะปกติพี่กุ้งจะกดได้แค่ตามขอบรูปหน้าก็พอ ใต้คางนี่คือไม่ได้เลยแหละ แต่อันเนี้ยน้องให้ได้ก็คือสุดยอดมากๆเลยค่ะ
มันจะเจ็บปัดตรงใบหน้าใช่ไหม
หายใจ ใช่ใช่ค่ะ
เนื้อมันอ่อนด้วย
อ่า เนื้อมันอ่อน ถ้าหายใจไม่ออกบอกนะลูก เนี่ยอีกอีกนิดเดียว ตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวก็จะพอแล้วลูก อย่าว่าพี่กดไม่ละเอียดนะลูก พี่เอาตามนี้ เอาตามน้อง อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่เนาะ สัญญานะลูก มาซ้ำนะคะ อืม
ทำงาน
อืม ที่จริงมันก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าน้องเกร็งมากแล้ว เดี๋ยวพี่กุ้งพอก่อนนะลูกนะ เอาเท่านี้แหละ เอาเท่าที่ไหวนะคะแค่นี้ก็คือ
ตรงนี่ตรงนี้หน่อยตรง
อ๋อแม่อีกตรง <laughs> เอามาค่ะ
แถมให้
อันนี้แม่อันอันแม่ขอนะ
อันนี้แถมให้แม่
เออใช่มันแข็งนะเออ
อ่ะแถมให้แม่นะตรงไหนนะแม่
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีไหม
อ่า
นี่แถมให้แม่นะ
แถมให้แม่นะแม่ขอ
เออเออเออ
นิดนึงนะลูก ถ้ามีมันมีเยอะมากค่ะแม่
เนี่ยมัน มันดำเออ
อืม อันนี้รอเดี๋ยวไปใช้ให้เปิด
อืม ใต้คางด้วย
อ่ะ โอเคค่ะ แถมให้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องไม่ไหวนะคะ อีกนิดนึงแถม
น้องบอกแถมแบบนี้ไม่ชอบ
<laughs> อ่ะ พี่วีเตรียมครีมเลยค่ะ แถม แถมไม่สุดท้ายแล้วค่ะ อ่ะ พอค่ะ แถมจริงๆค่ะ อ่ะนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้ว เราไม่ลืมเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักนะคะ เพราะตัวเนี้ย จะสมานแผลฆ่าเชื้อสิวได้ดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวตัวนี้ทำให้หัวสิวหลวมแล้วก็กดออกเป็นเม็ดๆนะคะ หลังจากนั้นมาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวล่าเจลเป็นมาตรฐานจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวค่ะ สุดท้ายเลยมาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนั่นเองนะคะ ตัวนี้อย่าลืมนะคะ ใช้ทุกคนเลยนะคะ